แม่จันวีซ่าที่ตึงจนก็จริงแหละแต่จนอยู่ด้วยความร่ำรวย ไม่ลุงเท่งแม่ผมไม่ได้ร่ำรวยนั่นแหละใช่และไม่ใช่ไม่ไม่ร่ำรวยแต่ว่าคือจนแต่จนแบบร่ำรวยล่ะผมงงเลยคนนี้ลุงนุ้ยครับลุงเท่งบอกว่าแม่ผมจน แต่จนอยู่ด้วยความร่ำรวยนี่หมายความไงลุงนุ้ย คือหมายความว่าลุงเท่งนั้นพูดผิดโบมาโลเรือแล้วล่ะ แต่อาที่พูดแต่ผิดพูดผิดใช่ไหมลุงนุ้ย ไอ้ยะ จนหรือจนในรวยนั่นดิครับพี่นุ้ยเออ จนอยู่ด้วยความร่ำรวย สวยอยู่ด้วยความโลภโลภ พูดผิดนะลุงนุ้ยพูดผิดครับฉันก็งงเหมือนกันนะพี่นุ้ย ลุงเท่งพูดผิดเลยครับ ไม่ผิดปัจสิ่งนี้ลุงกำลังหนึ่งห้าคำอธิบาย ไว้เธอทั้งสองได้เข้าใจ ว่าแม้จันวิซ่าจนจริงแต่จนอยู่ด้วยความร่ำรวย แต่ผมถือลุงเท่งนะครับพี่คมสัน ลุงเท่งมักจะพูดอะไรสนุกสนุกพูดตลกแต่ว่ามีเหตุผลลึกๆผมว่าลุงเท่งพูดไม่ผิดผมถือลุงเท่งครับ โอ้เฮ้ยน้องพันสิงห์ เราฟังคำอบรมสั่งสอนแม่กันดีกว่านะน้อง แม่เราจะร่ำรวยยากจนเราก็เห็นมาตั้งแต่เล็กๆลุงนุ้ยเนี่ยคนน่านับถือ ลุงนุ้ยคนตรงไปตรงมาใครดีลุงนุ้ยว่าดี ใครชั่วลุงนุ้ยว่าชั่ว อาจจะเป็นคนพูดขวานผ่าซากแต่ลุงนุ้ยคนจริงใจลุงเท่งต้องพูดผิด พี่ถือลุงนุ้ย แต่ผมถือลุงเท่งนะเออว่าลองแลกกันสักอันเลยนุ้ยเด็กลูกน้ำก็เลยเอาเวอร์ กูว่ากูก็พูดไม่ผิดเอ๊ะแต่กูเท่ ถ้าไม่ดีเด็กมันจะเลี้ยวจะลาดการพูดการจาเหตุผล จริงนะครับพี่หนุ่ยครับ ลุงนุ้ยทำไมต้องยืนยันว่าลุงเท่งต้องพูดผิดคือปัญญาล้านผมสั้น เพลงเนี่ยน้อยใจนะเก่งวันนี้เตื้อวันเกิดล้านผมสั้นปันซิ่งเราพูดจริงเด็กเป็นประโยชน์ให้กับเด็ก กูพูดเรื่องจริงเด็กเออเรื่องจริงกูฟังหน่อยทำไมลุงนุ้ยคือเก่งงั้นมันไม่รู้หนังสือ ลุงเท่งไม่รู้หนังสือเลยครับก็พูดช่องเด็กไปนี่ ลุงเท่งไม่รู้หนังสือเลยครับลุงไอ้นับมันเกินไปเลย หนังสือกูรู้แต่อย่างอ่านไม่ออกอ่านละ ลุงเท่งเรียนชั้นไหนครับ เออพี่เท่งนี่แกไม่รู้หนังสือเลยพี่นุ้ยไม่รู้หนังสือ นั่นแหละกว่าชื่อไม่ได้กินกับผมทำไมลุงนุ้ยกินข้าวกัน จะไป สร้างปลากันก้องอย่างหวานเนี่ยเอ็นว่าคนมันแหลงเขาไปสร้างปลาลูกปัด เขาสร้างไปอุ้งไม่กับข้าวให้เจ๋งไปเจอปลาป้อง เจ๋งไปเจอปลาป้องมันถึงก็เปิดป้องก็ไม่แน่ว่าปลาอะไร ทำไมลุงนุ้ยเทออกแล้วมาเยอะ ยังแต่น้ำกึ่งตัว แล้วกระป๋องอะไรลุงเต้เบอร์ดี้ฮะเบอร์ดี้ ปลากระป๋องเบอร์ดี้มันกาแฟแต่มันนาดอกเบอร์ได้ ไปซึ่งบอกชาวร้านเจอปลาป๋องรักป๋องชาวร้านว่ายีบจะลุงนั่นนะตัด ถึงก็ยีบเอ็นปัจจ้าพลังเจอปลาป๋องหนอกเปิดตึงกาแฟเบอร์ดี้ ไม่มีเนื้อแล้วไม่เนื้อมันแต่ไหนคือพิษเรือนี่เจ๋ง ลุงเท่งครับมาตรงนี้เลยครับ ลุงเท่งได้เรียนหนังสือชั้นไหนอะลุง คือปันนีกรมสั้นปันซิ่งนี่เราพูดกันไว้เหตุผลละเด้อนะสมัยเด็กลุงเป็นเด็กที่บ้านจนแลบเนียนป้ารังจางนอนละนะอ๋อโรงเรียนว่าให้เดินไปตึ้งกันลำบาก แต่ว่าลุงก็ได้เรียนแต่ว่าชั้นมันไม่สูงจริงแต่ปีที่เรียนนั้นพอได้ ลุงเท่งได้เรียนชั้นไหนอ่ะได้เรียนปอสองแต่ว่าปีเจ็ด เป็นไงปสองปีเจ็ดอยู่ปสองเจ็ดปีเลย พอสิ้นปีก็ครูประจำชั้นแจ้งผลการสอบเด็กชายเท่งปีนี้ผลการสอบอยู่ปสองปีสามแล้ว แต่ก็ขึ้นปีสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดแต่ก็ครูใหญ่ออกพี่เท่งเรียนตกเลยคะไม่เลยก็ตกกับลงรบพอนึ่งลาวเลย พอลุงเท่งได้แค่ปสองปีเจ็ด ครับ หนังสือยังอ่านไม่ออกก็ลุงไม่ออกละนึแต่ว่าลุงฟังนะ การกินละเรื่องมันกินตับปลาก็ได้กินตับใช้นายหนำเกลือก็ได้คนเราไอ้หน่วยเออกินเราทำเอาแต่กูพอท้องปีเจ็ดจริงแต่กูฟังนั่นคนที่ก็มีความรู้พูด แล้วไหนคนเราเก่งไหนมึงคิดที่เก่งเก่งเก่งเองแม้จันวิสาจนแต่จนอยู่แบบร่ำรวยจนพลือจนให้รวยฮะ จนพลือเด็กแต่ทุกเรื่องนี่นะกลุ่มท่านบัดซิ่ง ทำไมลุงนุ้ยถ้าพอเจงก้าวหลวง ท่านแรกเดือนที่แล้วก็เรียงตำแหน่งพ่ออคนแรกป้องบันจนแรก ผู้ลูกลูกหลานล้านให้ลุงเทงรองเพลงเพื่อเป็นเกียรติกับตำแหน่งพ่ออ แล้วคราวนี้ครับคราวนี้ลุงเทงร้องเพลงคนไม่รู้หนังสือร้องเพลง ข้าเด็กมันรู้ว่าร้อยลูกเบานั้นลงจากมองต่างมุกเลย จริงเลยครับลุงเทงคือวันเดย์ของฉันลุงจะมีเท่าใดลุงไอ้ก็ข้อลุงไอ้แหละนึผิดทุกคอยวากัน ลุงร้องให้จริงปลื้มใจ ตีตันพ่อตำแหน่งคนแรกของบ้านเรามันป้าร่างจากนอนมันลุงว่า ได้มีตำแหน่งถึงระดับพ่อ ถ้าร้องให้ก็เพลงหนึ่ง ลุงเท่งร้องเพลงอะไร รู้ไม่เคยตีมั้งสมัยนั้นเพลงที่ลุงรวนแต่เพลงมันก็คือเพลงลุงเท่งหาถูกถูกเลย มึงจับแต่เพลงมันคือเพลงนุ่มมันคือนุ่มนี่มึงกินเลยนุ่มมันก็มาจากเปล่าแป้งน้ำตาล อันนี้คือนุ่ม กินทำเป็นนุ่มจากกระนุ่มนุ่มกีบอดกระนุ่มนุ่มโคกระนุ่มแป้งเปล่าน้ำตาลเออ เพลงก็คือเพลงจะไม่ไม่ทำไมไม่ก็เพลงจะไม่โพเราอย่างแกป้าน้ำกับเพลงฮันฉันอยากตื่นตื่นหลักฉันกี่วันกี่คืนดาวเออเห็นเมียฉันมั่งไหมแต่พันนั้นแหละ แล้วลุงเท่งร้องไงครับเพลงไรมึงร้องว่าเพลงเพลินพรมแดน ชื่อเพลงไอ้ไร กากาและกาและขนเพลงอะไรนะครับกากาและกาและขนลุงเท่งครับวันนี้วันเกิดผมกับน้องวันสิงห์ ขอเสียงเพลงไอ้กากาขนขนนั้นหน่อยได้ไหมลุงได้นะเด้อกับลาดก็ลุงให้ได้ตามได้กันสู้ก่อนผ่านตามเอาเองเชิญนะครับลุงเท่งเออแม่มึงร้องแหละเด็ก เด็กมันรู้ว่ารอยมาวันปรัดไหมเนาะ มันพลือกากาขนขน เพลงเพลินพรมแดนเรารู้ทุกเพลงเด็กกูไม่เคยได้ยินเพลงนี้ เชิญครับลุงเท่ง รูปพี่ไม่งามเพราะพี่กากาและกาและคน ผิวกายดำคล้ำเพราะแดดมันล้น พลิกมาจน จนทุ่ง ในนามีน้ำหวานไข่ดำบนการครู แดดและฝน ล้นอยู่ น้องเอ๋ยอย่าดู พี่เหมือนไฟ หยุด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 ไปตรงนั้นก่อนหยุดหยุดไปตรงนั้นก่อน ถ้าเพลงนี้เราร้องได้มันมันมันหมายความไงลุงนุ้ยเดี๋ยวนั้นเดี๋ยว มันติดมันตั้งรำตั้งแกรบตั้งซ่านเดียวลงแค่เดียว ต้องร้อนแล้วว่าละลำกี่หยุมชาติกี่แม็กเอ๊ะอะไรนะครับพี่นุ้ย ถ้าเพลงนี้ก็เพลินพรมแดนไม่ใจก็ร้องเหมือนกัน แล้วลุงเท่งได้มาจากไหนทำชวนทำลายแล้วนะ อันนี้คนมาลองข้างๆทำชวนโตกันก็ฟังเลย เราอ่านไม่ออกเราต้องจำ ถูกไหม ใช่ครับเออเมื่อแรกปลวกแต่หน่วยมันน่าไปหลอดแต่มันขาบแต่มันก็ยันเออ มันเป็นยังไงลุงนุ้ยในขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นว่าเรือ รูปพี่ไม่งามถูกเพลงนี้ขึ้นนั่นแหละรูปพี่ไม่งาม จึงตอบว่าเพื่อเราเพราะพี่กากาและกาและคนไอ้เนอะ มันหมายความไงพี่นุ้ยมันแปลว่าพลือกากาและกาและคน และคู่ข้าจำเขามาละ ถ้าเพลงนี้ไม่ใจร้องวันนั้นร้องไงครับลุงนุ้ยรูปปีไม่งาม เพราะปีสาดซ้ำตั้งแดดและคน ไม่ใจกากาและกาและคน ถึงว่าเพื่อเรา ผิวกายดำคล้ำเพราะแดดร้อนทุก รูปไม่ห้ามเพราะจากจำแดดและคนผิวกายดำคล้ำเพราะแดดร้อนตรงนั้นขึ้นต้นดำแล้ว ถึงเจ้าว่าเพื่อเราพลิกมาจนจนตุงจนตุงนะนัว แล้วเพลงมันจริงๆยังไงลุงนุ้ยผิวกายดำคล้ำบ่แดดล้นพลิกมาจนต้นสู้สู้อยู่กับงาน แต่ไม่ได้ได้แค่รอกไม่จบโอ้พอจนจบของมันนะนี่ ถึงเจ้าว่าเพื่อเรา ในนามีน้ำถูก เอาไปแล้ว หวานไทยดำบนกลางพลู ว่าได้ทำที่ไหนลุงนุ้ยบนกลางพลู ไอ้ลูกบ่าวมันมาดูว่าดูเลยลุงรู้ก็ทำนาบนกลางพลูวะ เพื่อนมันว่าก็ต้องวาดการในเชียดกันนั้น แต่เพลงมันปันพลือ ในหน้ามีน้ำว่านไทยดำจนปรังพลูไม่ใจบนกลางพลู ไม่ใจเพลงพอเคยงานนะพอแรกนะโกรธนะเนี่ย